การที่ไม่มี plan ครับจิ้มแผนที่เลยฮะว่าเฮ้ยเราจะไปไหนดี แล้วเราก็ลุยไปเลยผมว่ามันคือเสน่ห์นะฮะเราจะได้ค้นพบกับสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอนะครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับผมพบกับผมอีกครั้งนะครับแบงค์วสิทธิ์คนเท่คนเดิมคนนี้เนี่ยนะฮะที่จะพาทุกคนไปลุยเดี่ยวเที่ยวไม่ง้อกัน ที่ที่ผมอยู่ตอนนี้ห่างจากกรุงเทพแค่ประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองก็มาถึงแล้วครับ ถ้าเกิดทุกคนนึกถึงที่นี่ทุกคนก็จะนึกถึงทะเล ฝรั่งบิกินี่ banana boat อะไรต่างๆ แต่หารู้ไหมว่าที่นี่ก็ยังมีมุมท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเราอีกมากเลยครับ วัฒนธรรมไทยมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากให้คุณได้เห็นครับ และที่นี่ที่ผมอยู่ก็คือ พัทยาครับ ด้านหลังของผมนี้ก็คือปราสาทสัจธรรมครับ ถ้าเกิดคุณรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างแล้วรับรองว่าเด็ดดวงมากจริง ๆ ครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันครับ ไปกันเลยครับ เอาละครับ ปราสาทที่ใหญ่และงานละเอียดยิบย่อยขนาดนี้เนี่ยผมคงให้ข้อมูลกับผู้ชม ไม่ได้หมดแน่ๆครับ นี่ครับ ผมอยู่กับ ไกด์กิตติมศักดิ์ของผมครับ พี่หมูครับผม สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้องวสิทธิ์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พาผมไปชมหน่อยนะ
ได้ครับผมด้วยความยินดีครับ
ได้ข่าวว่าที่นี่ จะมีสี่ทิศเป็นสี่ห้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นปราสาททรงจตุรมุขก็คือมีสี่ทิศ
เป็นปราสาททรงจตุรมุข
ครับผม
ที่มีสี่ทิศนั่นเองครับเดี๋ยวพาผมไปชมห้องที่หนึ่งหน่อยแล้วกันครับพี่
ครับ ได้ครับผมเชิญครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราเรียกว่าห้องก่อกำเนิดสรรพสิ่งนะครับ
ไปครับ ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง
ใช่หรือว่าห้องดินน้ำลมไฟ นะครับ
อ๋อ ดินน้ำลมไฟ
ใช่
แล้ว ผมจะสามารถรู้ได้ไงว่าอันไหนคือดินน้ำลมไฟ
อ่า
ยังไงบ้าง
นี่มาเริ่มต้นจากธาตุดินก่อนนะครับธาตุดินก็อยู่ทางด้านขวามือของน้องวสินนี่นะครับ
ครับ
มองยังไงว่าเป็นธาตุดิน
มองยังไงว่าเป็นธาตุดินอ่ะ
ครับ เรามองลงมาเบื้องล่างขององค์เทพเนี่ยนะครับองค์เทพที่ดูแลธาตุดินเนี่ยก็คือองค์พระศิวะนะครับ ด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นเป็นภูเขาเห็นไหมครับ
ตรงไหนพี่
มีภูเขาลักษณะก็จะเป็นเนินดินภูเขานี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เป็นภูเขามีต้นไม้มีสัตว์ป่านะครับ
อ๋อ จะเป็น
ก็จะมี
ภูเขา
มีนกมีสัตว์ป่ามีกวางมีอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับที่อาศัยอยู่ในอาจจะเป็นป่าหิมพานต์
อ๋ออันนี้คือธาตุ ดิน
ธาตุดินเป็น
ธาตุดินอ๋อ
มีพระศิวะนะครับ
อ๋อเป็นพระศิวะนะครับ
ใช่ครับ
ธาตุน้ำ
ธาตุดินธาตุน้ำก็จะมีเกลียวคลื่นมีมหาสมุทรเห็นไหมครับ มีปลานะครับนะฮะ
อ๋อนี่ เออเออใช่จะมีเกลียวขึ้นเป็นแบบ
นะครับ ครับ
ให้รู้ว่าเป็นทะเลนะมีปลา
ใช่ครับ ใช่
<laughs> จะมีปลาอยู่เล็กๆด้วย
ใช่
โหละเอียดมาก
นะครับ
ผมขอเดาว่าอันไหนคือลมอันไหนคือไฟนะครับนี่ผมว่าอันนี้คือธาตุไฟ
ใช่
ใช่ไหมฮะอันนี้พ่นไฟ
ใช่มีกิเลนพ่นไฟนะครับ
อ๋อ
ต่อสู้กับมังกรนะครับ
ครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งด้านนี้ก็จะเป็นธาตุลมใช่ไหมครับ
แน่นอนก็ต้องเป็นธาตุลมนะครับ
โห
ธาตุลมก็คือมีต้นไม้มีความพลิ้วไหวโอนเอ็นของต้นไม้นะครับ
อ๋อก็จะ
ธาตุลม
มีความผิวไหว
ครับ
ของต้นไม้ที่ถูกลมพัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืมครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูห้องอื่นกันต่อเลยพี่
ได้ครับผม
ไหนครับห้องที่สองพี่
ห้องที่สองก็จะอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะครับ
เป็นทางทิศ
ทิศใต้
ใต้
ใช่ครับใช่
ตะกี้เราไปตะวันตกกันมา
ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
อันนี้เราเรียกว่าเป็นห้อง ดวงดาวนะครับดวงดาวก็คือสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเกิดได้นะครับโดยเฉพาะมนุษย์เนี่ยเกิดได้มาจากสิ่งสำคัญ7สิ่งด้วยกันห้องนี้ก็คืออิทธิพลดวงดาวก็จะมีพระอาทิตย์นะครับพระจันทร์นะครับรวมทั้งดวงดาวด้วยนะครับก็จะเป็นที่ทำให้เกิดสรรพสิ่งทั้งหลายบนโลกเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะเป็นมนุษย์
อ๋อ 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 ครับ อ๋อห้องนี้ก็จะเป็น ส่วนของดวงดาวที่แบบก่อให้เกิดโลกนี้ได้อื
ใช่ใช่ ใช่นะครับ
มครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมห้องอื่นกันต่อ
ครับ
ครับพี่ห้องไหนดี
ต่อไปก็จะเป็นห้องทางด้านทิศเหนือนะครับ
อ่าทิศเหนือ
ครับผมเป็นห้องที่จะมีศิลปะนะครับที่จะเป็นของทางจีนนะครับจีน
อ๋อเป็นศิลปะของทางจีนญี่ปุ่นเกาหลี
ญี่ปุ่นเกาหลี ใช่ครับ ห้องนี้เป็นห้องที่บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของหน้าที่มนุษย์
หน้าที่มนุษย์
ว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาเนี่ยก็จะต้องมีหน้าที่ปฏิบัติมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะครับมีภาระที่จะต้องแบกรับทุกคนนะครับ
อืม อืม อืมอืม
ก็จะมีทางด้านโป๊ยเซียนนะครับซึ่งเป็นเทพเจ้าของทางจีนนะครับที่ดูแลในสารทุกข์สุขดิบอะไรในด้านต่างๆนะครับของแต่ละองค์ก็จะมีคุณงามความดีนะครับในแต่ละหน้าที่ที่แตกต่างกันไปรวมทั้งห้องนี้ก็จะบอกเล่าถึงพระโพธิสัตว์นะครับ
อืมอืม อืม อ่า อืม
ด้านหน้าตรงก่อนจะถึงทางลงเนี่ยก็จะเป็นห้องที่เกี่ยวกับสถาบันครอบครัวที่ผมบอกไว้ว่าสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่ง
อ๋อสถาบันครอบครัวอ่า
ที่ทำให้เกิ ดชีวิตมนุษย์ได้ก็คือพ่อแม่นี่แหละครับสถาบันครอบครัว
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นพ่อกับแม่เลยข้างล่างใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ๋อจะมีลูกตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างด้วยอื
ใช่ถูกต้องครับ
ม มาเดินเองนี่ก็จะไม่รู้เลยว่ามันมีข้อมูลอะไรยังไงเนาะ
ใช่ใช่ ครับ
ขอบคุณมากครับพี่หมูที่ให้ความรู้กับผมวันนี้
ครับผม ครับผม
พอรู้ข้อมูลมันก็ ยิ่งอินเข้าไปนะ
ใช่ครับ
หลังจากที่เราไปชมความอลังการของข้างในปราสาทสัจธรรมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพายเรือชมวิวบรรยากาศรอบๆข้างนอกของที่นี่กันดีกว่า รับรองว่า เด็ดดวงแน่ๆ ไปฮะ ถึงเวลาที่ผม จะทำตัวชิวๆบ้างนะฮะ นั่งเรือชมวิวจิบน้ำโห ขึ้นมาดูฉลามกันสักหน่อยครับ ไหนไหนไหน เนี่ยครับระหว่างทางที่เรานั่งเรือเสร็จพี่เขาก็จะพาแวะ ให้เราเนี่ยให้อาหารกับปลาฉลามครับรอดูซิว่าจะเจอปลาฉลามหรือเปล่า แป๊บหนึ่งรอให้ปลาฉลามมา ยั่วปุ๊บขึ้นมา ไหนฉลามมายังไม่มีฉลามอ่ะพี่ ยังโอ้โห โดนไปครึ่งตัวไม่ใช่ฉลามผมไม่ให้กินครับ ไม่ให้ตะกี้โดนปลากระพงแดง เฮ้ยนี่ไงฉลาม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 มาดิมาดิ มาดิ มาเอ้าไม่กิน วูไปแล้วโอเคครับ อีกใช่ไหมครับขอบคุณมากครับผมรอไปล่อฉลามฝั่งนี้ โอ้โห โหกี้รุนแรงมากปลาแต่ว่า ปลาฉลามเนี่ย <laughs> ไม่ยอมขึ้นมาเลยมีแต่พวกปลาเก๋ากับปลากระพงแดงครับเดี๋ยวเราไปพายเรือต่อถึงตาผมแล้วแหละที่จะเป็นคนพาย และแล้วนะครับพี่แดงก็ทิ้งชีวิตไว้ที่น้องดำคนนี้
สนับสนุนโดย Being